สวัสดีครับพบกับ รองเอก กฎหมายยามบ่าย บ่ายรองเอกก่อนเลิกงานวันที่ ยี่สิบ ห้ามกราคม หกห้า วันนี้จะเป็นเรื่องของกฎหมายอาญาสลับกับเมื่อวานที่เป็นกฎหมายแพ่ง หัวข้อในวันนี้เป็นเรื่องของการโอนเงินผิดบัญชี สามารถทวงคืนได้ หากผู้รับโอน ไม่ยอมคืนจะมีความผิด นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยการโอนเงินเนี่ย สามารถทำได้ง่ายนะครับผ่านแอปพลิเคชันต่างๆของธนาคาร การโอนเงินผิดบัญชีซึ่งเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้ นะครับ ในกรณีที่มีการโอนเงินผิดบัญชีแล้วเนี่ยครับให้ ติดต่อไปยังผู้รับโอนให้คืนเงินนะครับ แต่ถ้าเจ้าของบัญชีนั้นเพิกเฉย นะครับหรือนำเงินไปใช้เองไม่ส่งคืนเจ้าของเนี่ย จะถือเป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา สามร้อยห้าสิบสอง นะครับซึ่ง บัญญัติไว้ว่าผู้ใดครอบครอง ทรัพย์ ซึ่งเป็นของผู้อื่น หรือ ผู้อื่น เป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วยนะครับเบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนเองนะครับหรือ เป็นของบุคคลที่สามโดยทุจริตนะครับผู้นั้นกระทำความผิดฐาน ยักยอกทรัพย์ ความผิดฐานนี้นะครับจะมีโทษจำคุกไม่เกินสามปี ปรับ ไม่เกิน หกพัน บาท หรือตั้งจำตั้งปรับ ดังนั้นนะครับหากบุคคลใดเนี่ย ทำการโอนเงินผิดบัญชีนะครับจะต้องปฏิบัติดังนี้นะครับหนึ่งก็คือ เก็บหลักฐานไว้นะครับหลักฐานอาจจะเป็นใบ บันทึกรายการ หรือแคปหน้าจอไว้นะครับเป็นต้น สองก็คือรีบดำเนินการ ติดต่อธนาคารที่ทำการโอนเงินไปนะครับแจ้งปัญหาสอบถามวิธีการขอคืนเงิน และให้ธนาคารเนี่ยนะครับเป็นคนติดต่อไปยังผู้รับโอนเพื่อให้ทำการคืนเงินกลับมา และก็หรืออนุญาตให้ธนาคารดึงเงินกลับเข้ามาในบัญชีได้นะครับทั้งนี้นะครับธนาคารเนี่ย ไม่สามารถดึงเงินจากบัญชีของผู้รับโอนโดยพลการได้นะครับถ้าไม่มีการยินยอมจากผู้รับโอนปลายทางก่อน สามนะครับ หากผู้รับโอนยินดีคืนเงินธนาคารธนาคารนะครับก็จะคืนเงินนั้นให้กับเรา ทีนี้หากผู้รับโอนไม่คืน ธนาคารนะครับผู้โอนก็จะ จะแจ้งความดำเนินคดีฐาน ยักยอกทรัพย์นะครับซึ่งมีโทษตามกฎหมายนะครับหากสงสัยประการใดนะครับ เราสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนยุติธรรมนะครับซึ่งสามารถโทรไปที่เบอร์ เลขหนึ่งสี่ตัวนะครับกดเจ็ดเจ็ด ที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมรองเอกสามนาทีมีสาระ ในยามเย็นก่อนเลิกงานสวัสดีครับ